ค่ะ ให้หอมฉุนเลยเนาะค่ะพี่น้องผัดเครื่องแกงเครื่องแกงเขาทำเองพี่น้องคะส่วนปลาไหลเนาะค่ะส่วนปลาไหลยายอ่อนจะทำการทอดกรอบก่อนเด้อพี่น้องทอดกรอบก่อนเนาะค่ะถ้าจังสันยายอ่อนก็คือใบกระเพราเพื่อนๆจ้านะคะอย่าให้ขาดปรุงรสนะคะปรุงรสผัด หอมฉุนเลยค่ะเพื่อนๆ บางคนนะคะบางคนบางบ้านหรือว่าบางนี่โหระพาค่ะแต่ยังบ่ทันใส่ตอนนี้นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ผัดอีกคน แซ่บนัวแซ่บนัวที่ขั้วค่ะถ้าเห็นเนาะค่ะถ้าเห็นก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่ AI เนาะค่ะเนาะเพราะว่าการทำมาหากินเราต้องใช้ไฟเนาะค่ะตามด้วยนะคะหอมชุนแล้วก็ตามด้วยปลาค่ะเป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องคะแซ่บๆเนาะค่ะแซ่บๆเลยค่ะนี่ยายอ่อนจะ ผัดสุกเลยเด้อพี่น้อง ยายอ่อนทอดกรอบแล้วเรียบร้อยคนที่กินก็ดีไปคนที่ไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะคะบางคนก็จะเอ้ยข่อยบ่เคยกินเนาะค่ะ แต่นี่เป็นอาหารอีสานบ้านยายอ่อนค่ะพี่น้องค่ะแห้งเกินไปเนาะค่ะ เหยาะน้ำไปด้วยค่ะนี่ค่ะน้ำก้นโคกนี่สุดยอดเด้อพี่น้อง <laughs> ก้นโคกก็ตำเครื่องแกงค่ะเห็นไหมคะพี่ AI ด้วยนะคะนี่ค่ะเครื่องแกงเครื่องแกงก็ตำเองเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะเครื่องแกงก็ตำเองนะคะตำเองทำเองเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะแซ่บนัว แซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อน นี่คือใบ เอียงก่อนล่ะ <laughs> ลืมแล้วพี่น้องกะเพราค่ะพี่น้องคะใบกระเพราเนาะค่ะใบกระเพราขาดไม่ได้เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องคะแซ่บๆเนาะค่ะแซ่บๆเลยค่ะนี่ยายอ่อนจะ ผัดสุกเลยเด้อพี่น้อง ยายอ่อนทอดกรอบแล้วเรียบร้อยแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนนะคะทำได้ทุกอย่างกินทุกอย่างที่มีค่ะเพื่อนๆค่ะแห้งเกินไปเนาะค่ะ เหยาะน้ำไปด้วยค่ะนี่ค่ะน้ำก้นโคกนี่สุดยอดเด้อพี่น้อง <laughs> ก้นโคกก็ตำเครื่องแกงค่ะเห็นไหมคะ ปลาไหลที่เราทอดกรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบไปแล้วนั่นแหละนะคะ เหยาะน้ำอีกนิดหนึ่งก่อนพี่น้องนะคะเหมือนหม้อยายอ่อนเด้อค่ะถ้าเห็นเนาะค่ะถ้าเห็นก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่ AI เนาะค่ะเนาะเพราะว่าการทำมาหากินเราต้องใช้ไฟเนาะค่ะตามด้วยนะคะหอมชุนแล้วก็ตามด้วยปลาค่ะพอเป็นสุกแล้วนะคะมะเขือสุกนะคะยายอ่อนก็จะตามด้วย นี่คนที่กินก็ดีไปคนที่ไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะคะบางคนก็จะเอ้ยข่อยบ่เคยกินเนาะค่ะ แต่นี่เป็นอาหารอีสานบ้านยายอ่อนค่ะพี่น้องค่ะค่ะแซ่บอร่อยด้วยค่ะพี่น้อง แป้งนัวค่ะ แป้งนัวตามยายอ่อนก็ตำเองด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะตำเองนะคะ นี่นะคะ ปรุงรสค่ะเพื่อนๆปรุงรสด้วยน้ำปลานี่ยายอ่อนก็ตำเองด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะตำเองนะคะ นี่นะคะ ปรุงรสค่ะเพื่อนๆปรุงรสด้วยน้ำปลานี่ นี่คือใบ เอียงก่อนล่ะ <laughs> ลืมแล้วพี่น้องกะเพราค่ะพี่น้องคะใบกระเพราเนาะค่ะใบกระเพราขาดไม่ได้ค่ะตามด้วยแป้งนัวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องคะมะเขือเปราะนะคะยายอ่อนจะใส่มะเขือ ปลาไหลที่เราทอดกรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบไปแล้วนั่นแหละนะคะ เหยาะน้ำอีกนิดหนึ่งก่อนพี่น้องนะคะเหมือนหม้อยายอ่อนจะแห้งเกินไปเนาะค่ะ เหยาะน้ำไปด้วยค่ะนี่ค่ะน้ำก้นโคกนี่สุดยอดเด้อพี่น้อง <laughs> ก้นโคกก็ตำเครื่องแกงค่ะเห็นไหมคะค่ะถ้าเห็นแล้วค่ะถ้าเห็นก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่ AI เนาะค่ะเนาะเพราะว่าการทำมาหากินเราต้องใช้ไฟเนาะค่ะตามด้วยนะคะหอมชุนแล้วก็ตามด้วยปลาค่ะกินทุกอย่างที่มีทุกอย่างที่กินเนาะค่ะเศรษฐกิจพอเพียงปลูกไว้ค่ะพี่น้องปลูกไว้ปลาเลยก็ไปหาในสระในบ่อเขานั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ใส่บังใส่เปาะน้ำเด้อค่ะนี่ หั่นแช่น้ำเกลือเนาะแช่น้ำเกลือไว้แล้วพี่น้องจะได้บ่ดำเนาะค่ะจะได้ไม่ดำแล้วอีกอย่างหนึ่งคือขาดไม่ได้อย่าลืมแท้ๆจ้าตอนกะสีบ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะทอดกรอบก่อนจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นข้าวเนาะพี่น้อง นี่คือเมนูอาหารอีสานบ้านยายอ่อนค่ะพี่น้องจ้า ปลาไหลที่เราทอดกรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบไปแล้วนั่นแหละนะคะ เหยาะน้ำอีกนิดหนึ่งก่อนพี่น้องนะคะเหมือนหม้อยายอ่อนเจ้านี่คือใบ เอียงก่อนล่ะ <laughs> ลืมแล้วพี่น้องกะเพราค่ะพี่น้องคะใบกระเพราเนาะค่ะใบกระเพราขาดไม่ได้ไม่กินเนาะค่ะเพื่อนๆคะบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินแต่กะ ค่ะนะคะเครื่องแกงก็ตำเองนะคะตำเองทำเองเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะแซ่บนัว แซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อนนะคะเครื่องแกงก็ตำเองนะคะตำเองทำเองเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะแซ่บนัว แซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อนค่ะตามด้วยแป้งนัวนะคะเพื่อนๆค่ะนี่อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ สิ่งที่ขาดบ่ได้พี่น้องคะมะเขือเปราะนะคะยายอ่อนจะใส่มะเขือดำนะคะจะทำให้ขาวแบบนี้เลยค่ะตามลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้นะคะพอจะสุกแล้วนะคะ ปลาไหลที่เราทอดกรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบไปแล้วนั่นแหละนะคะ เหยาะน้ำอีกนิดหนึ่งก่อนพี่น้องนะคะเหมือนหม้อยายอ่อน แซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนนะคะทำได้ทุกอย่างกินทุกอย่างที่มีค่ะเพื่อนๆค่ะสุกก่อนนะคะอันนี้คือเป็นเทคนิคของยายอ่อนนะคะทอดให้สุกค่ะทอดให้สุกให้กรอบไว้ก่อนพี่น้องแล้วยายอ่อนก็จะมาทำการผัดเผ็ดค่ะพี่น้อง ตามด้วย ปลาไหลที่เราทอดกรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบไปแล้วนั่นแหละนะคะ เหยาะน้ำอีกนิดหนึ่งก่อนพี่น้องนะคะเหมือนหม้อยายอ่อนค่ะถ้าเห็นแล้วค่ะถ้าเห็นก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่ AI เนาะค่ะเนาะเพราะว่าการทำมาหากินเราต้องใช้ไฟเนาะค่ะตามด้วยนะคะหอมชุนแล้วก็ตามด้วยปลาค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะคลิปนี้ ก็จะตามด้วยมะเขือนี่พี่น้องนะคะ ตามด้วยมะเขือเปราะพี่น้องมะเขือเปราะที่ยายอ่อนไอ้หั่นแซ่ไอ้น้ำเกลือไว้จะนะคะนะคะเครื่องแกงก็ตำเองนะคะตำเองทำเองเลยค่ะ อร่อยอร่อยนะคะแซ่บนัว แซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อนแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนนะคะทำได้ทุกอย่างกินทุกอย่างที่มีค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลาไหลที่เราทอดกรอบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทอดกรอบไปแล้วนั่นแหละนะคะ ย้อนน้ำอีกนิดหนึ่งก่อนพี่น้องนะคะเหมือนหม้อยายอ่อนแต่ยายอ่อนกระตำเองด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะตำเองนะคะ นี่นะคะ ปรุงรสค่ะเพื่อนๆปรุงรสด้วยน้ำปลานี่พอเป็นสุกแล้วนะคะมะเขือสุกนะคะยายอ่อนก็จะตามด้วย นี่คนที่กินก็ดีไปคนที่ไม่กินก็ขอโทษขออภัยนะคะบางคนก็จะเอ้ยข่อยบ่เคยกินนะคะ แต่นี่เป็นอาหารอีสานบ้านยายอ่อนค่ะพี่น้องค่ะอร่อยเด้อค่ะเห็นปะค่ะเหลืองฉุยชายเลยนะคะเพื่อนๆจ้าน่ากินบ่น้อค่ะมาค่ะบางคนก็กินเด้อค่ะพี่น้องบางคนก็ไม่กินนะคะไม่กินเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินแต่กะ ค่ะ รีบไฟก็ ไฟแรงก็ไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องขอโทษเด้อนี่โหระพาค่ะแต่ยังบ่ทันใส่ตอนนี้นะคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ผัดอีกว่า แซ่บนัวแซ่บนัวที่ครัวยายอ่อนนะคะแซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อนค่ะวันนี้นะคะผัดเผ็ดปลาไหลเมนูสุดยอดของคนอีสานค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดี นี่คือใบ เอียงก่อนล่ะ <laughs> ลืมแล้วพี่น้องกะเพราค่ะพี่น้องค่ะใบกระเพราเนาะค่ะใบกระเพราขาดไม่ได้ค่ะ รีบไฟ ไฟแรงก็ไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องขอโทษเด้อนี่คือใบ เอียงก่อนล่ะ <laughs> ลืมแล้วพี่น้องกะเพราค่ะพี่น้องค่ะใบกระเพราเนาะค่ะใบกระเพราขาดไม่ได้บางเฮือนนะคะเพิ่นจะไม่ทอดกรอบนะคะเพิ่นจะผัดเลยพี่น้องปลาไหลนะคะส่วนใบดำนะคะจะทำให้ขาวแบบนี้เลยค่ะตามลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ประมาณนี้นะคะพอจะสุกแล้วนะคะยังเอาพี่น้องทางบ้านที่ออนเพิ่นใส่บังเนาะค่ะนี่ทำให้สุกค่ะเพื่อนๆจ๋าทำให้สุกสุกๆแล้วค่ะเอาแบบที่มั่นใจแต่ว่ายายอ่อนนั่นทอดแล้วเด้อค่ะนี่ทอดพอเพิ่นสุกแล้วนะคะมะเขือสุกนะคะยายอ่อนก็จะตามด้วย นี่ครัวยายอ่อนนะคะแซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อนค่ะวันนี้นะคะผัดเผ็ดปลาไหลเมนูสุดยอดของคนอีสานค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครัวยายอ่อนนะคะแซ่บนัวอยู่ที่ครัวยายอ่อนค่ะวันนี้นะคะผัดเผ็ดปลาไหลเมนูสุดยอดของคนอีสานค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้สวัสดีไม่กินเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะบางคนก็กินบางคนก็ไม่กินแต่กะ ก่อนกะสีบ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะทอดกรอบก่อนจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเนาะพี่น้อง นี่คือ เมนูอาหารอีสานบ้านยายอ่อนค่ะพี่น้องจ๋ากินทุกอย่างที่มีมีทุกอย่างที่กินเนาะค่ะเศรษฐกิจพอเพียงปลูกไว้ค่ะพี่น้องปลูกไว้ปลาเลยก็ไปหาในสระในบ่อเขานั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ใส่บังใส่กะสีบ่มั่นใจเนาะพี่น้องเนาะทอดกรอบก่อนจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเนาะพี่น้องนี่คือ เมนูอาหารอีสานบ้านยายอ่อนค่ะพี่น้องจ๋ากระเพาะน้ำเด้อค่ะนี่ หั่นแช่น้ำเกลือเนาะแช่น้ำเกลือไว้แล้วพี่น้องจ๋าจะได้บ่ดำเนาะค่ะ